Ignite Show Hatyai University Ignite Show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  Hatyai University Ignite
สวัสดีครับผมก๊อฟนะครับผมเจ้าหน้าที่ฝ่ายเก็บรักษามหาวิทยาลัยหาดใหญ่นะเห็นคนหน้าแปลกอย่างผมนี่คงไม่พ้นเรื่องกิจกรรมแน่นอนเลยนะครับแปลกๆแบบนี้เนี่ยมีผมคนเดียวแล้วนะครับในมหาวิทยาลัยหาดใหญ่นะครับวันนี้ผมอยากมาแชร์ประสบการณ์อย่างหนึ่งนะครับผมแรงบันดาลใจในการทำกิจกรรมนะครับสิ่งแรกเลยนะครับผมที่ใช้ในการชีวิตการทำกิจกรรมนักศึกษานะครับที่ผมได้มาคือ ใจครับผม นักกิจกรรมนะครับผมการทำงานนะครับผมการทำกิจกรรมนักศึกษานะครับผมเราจะไม่มีมูลค่าเป็นเงินนะครับผมตอบแทนแต่สิ่งที่ได้กลับมาคือใจนะครับผมในการทำกิจกรรมนักศึกษานะครับผม นะครับไม่ว่าจะกิจกรรมใดๆก็ตามนะครับในมหาวิทยาลัยนอกรั้วมหาวิทยาลัยนะครับถ้าเรามีใจนะครับผมกับการที่จะทำกิจกรรมเหล่านี้นะครับผลตอบแทนที่ได้กลับมาเราคือความสุขนะครับความสุขที่จะทำกิจกรรมความสุขที่จะอยู่ร่วมกับผู้อื่นนะครับผม และก็สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับผมการทำกิจกรรมนะครับที่ทุกคนเจอเสมอเลยนะครับผมการตั้งคำถามนักศึกษาตั้งคำถามเสมอเลยว่ากิจกรรมนักศึกษาเนี่ยทำแล้วได้อะไรนะครับผมสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือปัญหาอุปสรรคครับ ทุกคนสงสัยใช่ไหมครับว่าทำไมถึงทำและเจอปัญหาอุปสรรคนะครับทำไมผมถึงหยิบยกเอาปัญหาอุปสรรคมาแชร์ในวันนี้ปัญหาอุปสรรคนะครับผมที่ผมจะมาแชร์ในวันนี้คือตัวกระบวนการเรียนรู้ของนักกิจกรรมนะครับผม แล้วก็เราจะนำปัญหาอุปสรรคเหล่านี้นะครับไปสู่กระบวนการเรียนรู้นะครับผม นะครับ มีที่ไหนบ้างครับผมทำงานแล้วครับผมไม่มีปัญหาอุปสรรคไม่เจอปัญหาอุปสรรคในการทำงานนะครับไม่ว่าจะที่ไหนก็ตามนะครับ ทุกครั้งทุกการทำงานนะครับไม่ว่าจะงานเล็กงานใหญ่นะครับผมเราจะเจอปัญหาอุปสรรคเสมอเลยนะครับแต่ตัวปัญหาเหล่านี้นะครับจากการทำกิจกรรมเนี่ยครับ มันตอบโจทย์ในเรื่องของกระบวนการเรียนรู้นะครับผมเพราะว่าทุกปัญหาจะมีกระบวนการการแก้ไขปัญหานะครับผมไม่ว่าปัญหาเล็กปัญหาใหญ่เราจะมีกระบวนการการแก้ไขปัญหาเนี่ยอยู่เสมอเลยนะครับผมดังนั้นตอนที่ผมเป็นทำกิจกรรมนักศึกษาเนี่ยแรงบันดาลใจแรกเลยคือปัญหานะครับผมที่เอามาทำแก้นะครับแก้ในส่วนของผมเองก็คือปัญหาเอามาพัฒนาเป็นกระบวนการเรียนรู้เพื่อจะสอนรุ่นน้องสอนเพื่อนและก็บอกต่อในสิ่งต่อไปนะครับผม แล้วก็การเป็นนักกิจกรรมที่ดีนะครับผมหลังจากได้กระบวนการเรียนรู้หลังจากเจอปัญหาหลังจากเจอประสบทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมแรงบันดาลใจที่ได้กลับมาคือความสุข นะครับผมกิจกรรมนะครับผมคนบ้ากิจกรรมอย่างผมเนี่ยนะครับผมเด็กบ้าๆคนนี้นี่แหละครับผมทุกครั้งนะครับผมหลังจากทำกิจกรรมเสร็จเสมอนะครับผมผมจะมีความสุขพร้อมรอยยิ้มนะครับแล้วก็มิตรภาพใหม่ๆเพิ่มขึ้นนะครับ ทำไมถึงความสุขนะครับทุกคนอื่นอาจจะไม่รู้ว่าทำกิจกรรมทำไมถึงมีความสุขสำหรับตัวผมผมทำไปเพราะผมไม่ได้หวังผลตอบแทนอะไรนะครับผมแต่เป็นความสุขที่ผมจะได้ทำได้ช่วยเหลือผู้อื่นนะครับผมได้คลุกคลีกับคนอื่นนะครับเป็นความสุขเล็กๆซึ่งอาจจะคนอื่นไม่เห็นแต่มันเป็นความสุขที่อยู่ภายใต้จิตใจของผมเองนะครับ และสิ่งที่ได้ตามมาคือรางวัลต่างๆที่เป็นตัวการันตีในเรื่องของการทำกิจกรรมนะครับผม นะครับแล้วก็มีโอกาสได้ไปสัมภาษณ์นะครับผมแล้วก็ลงในคอลัมน์สมิลาไทม์เนี่ยครับผมเป็นสิ่งเล็กๆนะครับผมที่เอาไปแชร์ในส่วนที่ผมเป็นประธานชมรมอนุรักษ์นะครับผมกับการทำกิจกรรมในส่วนของประธานชมรมอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับได้คติจากชาวบ้านนะครับผมทำหนึ่งเขาบอกว่านะครับบทเรียนนะครับผมที่สำคัญที่สุดไม่ได้มาจากห้องเรียนทั้งหมดนะครับผมแต่มาจากการที่เราเปิดโลกกว้างนะครับไปหามุมมองนะครับผมมุมความรู้ต่างๆจากนอกสถานที่และภายในสถานที่ของเราเองนะครับ ท้ายที่สุดของวันนี้นะครับผมสิ่งที่ผม เก็บเกี่ยวและก็ประสบผลสำเร็จจากการทำงานนะครับผมในว่าจะเป็นเรื่องแรงบันดาลใจของการทำกิจกรรมของผมเนี่ยสิ่งที่ประทับใจที่สุดหลังจากที่จบการศึกษานะครับผม ผมทำกิจกรรมมานะครับตลอด4ปีการศึกษาสิ่งที่พร้อมที่จะพัฒนาให้กับผู้อื่นอยู่เสมอก็คือมิตรภาพนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นมิตรภาพทั้งเพื่อนภายในภายนอกนะครับผม มิตรภาพต่างเครือข่ายนะครับผมเราไม่มีในห้องเรียนแน่นอนนะครับสิ่งเหล่านี้ถ้าเราไม่สร้าง ขึ้นมานะครับโดยแรงบันดาลใจนะครับผม แล้วก็มิตรภาพของเพื่อนร่วมงานนะครับผมไม่ว่าจะเป็นองค์กรขนาดเล็กองค์กรขนาดใหญ่นะครับแรงบันดาลใจในการทำกิจกรรมเนี่ยมิตรภาพถือเป็นส่วนสำคัญเลยนะครับเพราะเราผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านความสุขผ่านทุกข์มาด้วยกันนะครับจนประสบผลสำเร็จนะครับผม และก็ท้ายที่สุดก่อนจากกันวันนี้นะครับผมอยากฝากไว้คำหนึ่งนะครับผมได้จาก การทำกิจกรรมมาหนึ่งคำนะครับกิจกรรมนะครับผมไม่เคยฆ่าตัวนักกิจกรรมเองนะครับขอบคุณมากครับ
Ignite Show Hatyai University Ignite Show Hatyai University Ignite Show Hatyai University Ignite Show Hatyai University.
ใครมีเรื่องราวดีๆ เชิญขึ้นเวทีเราจะคว้ามาโชว์ จุดประกายความคิดให้โอ้โห ชม Ignite Show ได้ไอเดียดีๆ ใครมีเรื่องราวดีๆ เชิญขึ้นเวทีเราจะคว้ามาโชว์ จุดประกายความคิดให้โอ้โห ชม Ignite Show ได้ไอเดียดีๆ
Ignite Show.